ฮัลโหล กลับมาดูตอนที่2ฮะ เพิ่งจะต่อเมื่อกี้ ต่อเมื่อกี้ยังตัดต้นไม้อยู่ นะ งงจังหวัดเลย ประตูได้2อัน ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อู้แอปเปิล เราจะขยายอาณาเขตฮะ จะได้รู้ว่าใครใหญ่ ขุดให้มันกว้าง สนิท เอาดินมาต่อ เอามาเรียงกัน ให้มันเรียบขึ้นนะ ในนี้มีดินอยู่9อัน มาต่อเลยฮะ ไอ้ยะมีบอกเดียว ช่างเถอะ ขุดใหม่เอาก็ได้ นะเราหา cobblestone ฮะ แล้วขุดแล้ว เขาเรียกว่า cobblestone ฮะ เรายังไม่เจอเหล็กเจอฐานอะไรเลย เวอร์ชันนี้จะไม่มีถ้ำนะฮะ เฉพาะเวอร์ชัน 0.9.0 แล้วก็เวอร์ชัน 0.9.4 แล้วก็ 0.9.5 เหมือนในคอมนะ มันจะกว้าง ไม่มีอาณาเขต ประตูลืมปิด ทำฐาน นี่จะไม่มีการหิวนะ ถ้าเราเจ็บเลือดจะไม่เพิ่มนะฮะ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู เริ่มจากตรงที่สูงๆไม่สูงพอ ตรงนั้นสูง เราจะพิสูจน์นะฮะ เนี่ย เลือดลง3 ขีด ตรงนี้นะเห็นไหม เลือดจะไม่เพิ่มขึ้นถ้าเรากินแอปเปิลเข้าไป เลือดก็เพิ่ม เดี๋ยวกดใช้ดินนะ เดี๋ยวมันทำลาย กดไปที่ช่องว่างแล้วมันกิน ตอนนี้ยังไม่มีอาหารกินเลยอ่ะ เราต้องอาศัยสัตว์มากิน สวัสดีน้องหมู ขอลานะฮะ คุณควรไปนรกนะ เวอร์ชันนี้หาลาวาไม่ได้นะฮะ ถ้ามีถ้ำหาง่ายมาก เรียกว่าเหมืองก็ได้นะฮะ เรากินเนื้อหมูจะได้มาก ได้อาหารเยอะ มีเลือดเพิ่มเยอะ ขุดต่อ เราหาฐานอยู่ ไม่ต้องเผา ไอ้ยะ ที่ขุดพัง ได้อาหารมา ไม่ต้องกินก็ได้นะ ถ้าเลือดลง สร้างใหม่ก็ได้ เพิ่มเลือดได้นะฮะ ด้วยการนอน มันจะนอน ยังนอนไม่ได้นะฮะ รอมืดก่อน ที่ขุดหินที่ขุดเร็ว เร็วกว่าที่ขุดไม้บ้านก็เริ่มกว้างขึ้นนะ ใจเพิ่ม เดี๋ยวทำไฟก่อน คาบในตัวก็ได้นะจึงจะได้เร็ว ได้8 อัน มันเริ่มมืดแล้วฮะ เราจะนอน เดี๋ยวนอน นอน ดูฮะ มีเลือดขีดเดียว มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกขีดหนึ่ง นั่นไง เลือดเพิ่มด้วยตนเอง เดี๋ยวคืนนี้เราจะไม่นอนฮะ เราจะฆ่าผี มืด ตัดไม้ก่อน ทำประตูอีก ไม่ต้องใส่ไม้นะ จู่ๆก็เป็นอย่างนั้นเอง เดี๋ยวเราก็ปรับเป็นเวอร์ชัน 1เอ้ยไม่ใช่ ปรับเป็นเวอร์ชัน 0.8.0 นะฮะ เดี๋ยวจะมีไอเทมเยอะ มันก็มีรถไฟจะทำหีบเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะฮะ เอาขวานตัดยังเร็วกว่า มันวางไว้ได้ติดกันไม่ได้นะฮะ เวอร์ชันเก่าติดไม่ได้ ที่นี่จะเก็บ cobblestone เดี๋ยวทำไม่มีไม้ โอ้มีอยู่ มี cobblestone ไหม มี เอาวันหนึ่ง เลยจะทำอันนี้ หาดินเพิ่ม มันขุดเร็วนะ ถ้าเป็นที่ขุดได จะเป็นไดมอนด์เร็วกว่านี้อีก นี่จะเป็นตอนที่สอง นี่ก็กว้าง กว้างอยู่ เดี๋ยวจะทำทางเดิน ด้วย cobblestone เนี่ย 1 2 3พอดีทำ อันนี้ฮะเฉพาะในมือถือ บันไดหินไม่มีอะ อะไรอะ ทำไม้แล้วกัน เอา water plank